สะบัดหางสะบัดหาง ปากแดงไปไหน ผิดด้านไป <laughs> คือดา
ใครจะมีสตังค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยผลักดันไปไหน ปล่อยตามใจเขา ขอแต่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินแต่ทองอะไร ไม่เอา
หน้าเขาง่วงมากอะ
มีเธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า คนไขว้และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยว มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ
เพี้ยนดาวเพลงอะ
เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า คนไขว้และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยว มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอมีใจจริงแท้และมีความรักให้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
มุกวิก
เออ
อ่า แหม
ต้อง
ยิ้มได้แล้วที่ไม่ห้ามยิ้มแล้ว แต่ ต้องพูดให้คุยกันดังๆชัดๆเพลงนี้ สร้างปัญหาอะไรให้กับมุกมากที่สุดอะไรคือจุดที่รู้สึกว่า สร้างปัญหาให้มากที่สุด
มันจะมี ท่าค่ะเพราะว่าเพิ่งได้วันศุกร์ค่ะ
ท่าใช่ไหม
แล้วคือได้แบบสมบูรณ์วันศุกร์
เต็มๆทั้งเพลง
แล้วก็คือมัน ต้อง ปากมันต้องดูดอยู่กับไมค์แล้วก็เต้นแต่ว่าปากต้องอยู่กับไมค์
ต้องอยู่กับไมค์ใช่ไหมอ่าก็มีระบบหนึ่งที่เขาไม่ได้ให้ไม่ได้ใช้ headset ใช่ไหมเขาก็ใช้ไมค์เต้นเพราะฉะนั้นการ <coughs> คือการเต้นมันก็มีหลายแบบ จริงๆแล้วไอ้การเต้นแบบ แบบนี้มันมีมันไม่ได้เป็นแบบเต้น ให้ครบท่าเหมือนพวก girl band ญี่ปุ่นนะที่มันต้องพร้อมกันผลับผลับผลับ อันนี้เป็นการ movement บวก choreograph ซึ่งโอเคบางช่วงก็พร้อมบางช่วงก็ ยืนล้วงกระเป๋าเฉยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ต่อไปเราจะไปเจอเองในงาน ภายภาคหน้าว่า บางทีคนที่เป็น dance เป็น dance singer เนี่ยคือร้องไปเต้นไปเนี่ย มันไม่ต้องเต้นตลอดเวลา เวลาร้องก็อาจจะขยับพอให้มัน ไปกับจังหวะของเพลงให้มี feel เท่านั้นเอง นะไอ้ตรงนี้ก็ ก็เลยมีการบ้านเยอะเป็นนิดหนึ่งใช่ไหมมีทั้งเต้นด้วยมีทั้งต้องร้องอยู่กับไมค์ตรงนี้ด้วย นั่นคือความยากใช่ไหมนี่คือที่ถามเนี่ยคือพยายามจะให้คนดูทางบ้าน เขารู้ด้วยว่าปัญหาของเราคืออะไร อะไรที่เราผิดอะไรที่เราพลาดเนี่ยเขาจะได้รู้
แต่หนูว่าเสียง
ว่ามันยากตรงไหนบ้าง
แต่หนูว่าเสียงมันสั่นด้วยหนูว่าเสียงมันสั่นๆด้วย
นะ ฮะ เสียงมันสั่นมีมี มี
แล้วก็เพี้ยน
พยายามใช่ เออพยายามนั่นแหละความพยายามบางอย่างก็อย่างที่บอก เท่าไหร่
ให้ บี ค่ะ
B โอ้โห แต่ละคนครูใหญ่ให้ A บวก ครู Voice ให้ A ครู Dance ให้ A บวกครู Acting ให้ A พี่นี่ก็ยังให้ B บวกอยู่นั่นเองแต่ก็ยังรวมเป็น A
เย้